ข้อความจากเพจ Facebook เพื่อนพ้องส่วนหนึ่งในวงการน้ำหมึกต่างพากันไว้อาลัยหลังบุตรสาวของคุณวัฒน์ วรรลยางกูรกวีและนักเขียนเจ้าของรางวัลศรีบูรพาได้แจ้งข่าวการจากไปของกวีพลัดถิ่นนะคะด้วยโรคเนื้องอกในตับเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเวลา สามทุ่มตามเวลาในฝรั่งเศสค่ะคุณวัฒน์ วรรลยางกูรเป็นนักเขียนอดีตที่ปรึกษาสมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทยและสมาชิกสมาคมนักประชาธิปไตยชาวไทยไร้พรมแดน มีผลงานดังค่ะเช่นตำบลช่อมะกอกก็ถูกคัดเลือกไปแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยด้วยรักแห่งอุดมการณ์นวนิยายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รวมถึงคือรักและหวังผลงานที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายซีไรต์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นอกจากนี้ยังมีผลงานสารคดีอย่างคีตกวีลูกทุ่งไพบูลย์บุตรขันและทูลทองใจเทพบุตรเสียงกังสดาลอีกด้วยนะคะ หนึ่งในผลงานดังของวัฒน์ วรรลยางกูรก็ถูกนำไปสร้างเป็นหนังก็คือมนรักทรานซิสเตอร์ค่ะโดยผู้กำกับภาพยนตร์คุณเป็นเอกรัตนเรืองนะคะทำให้คว้าสามรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเวทีภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ด้วย ซึ่งในภาพยนตร์และหนังสือก็มีวรรคทองที่ผู้ชมจดจำได้ดีก็คือชีวิตคนเรานี่มันไม่แน่คนบางคนเลวแค่ไหนก็ไม่เห็นฟ้าดินจะลงโทษแต่บางคนแสนดีทำไมเทพเจ้าคอยถีบใสไล่ส่งให้มาลงนรกตกบ่อขี้อยู่ตลอด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะคุณวัฒน์ วรรลยางกูรปฏิเสธอำนาจของคณะรัฐประหารด้วยการไม่ไปรายงานตัวตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติทำให้ต้องลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ถึงฝรั่งเศสนะคะ ก่อนมีข่าวล้มป่วยด้วยโรคเนื้องอกในตับเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะนี้ทางญาติยังไม่เปิดเผยรายละเอียดถึงพิธีศพว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรค่ะ